สวัสดีค่ะ ดิฉันเบญจมาศศรีตุ่มแก้วพาร์กินสันนะคะ วันนี้ก็อยากจะคุยกับทุกคนในเรื่องของบางคนถามมานะคะว่าทำไมทาน Herbalife แล้วโอเคลดน้ำหนัก แล้วคือดูดีแล้วทำไมยังกลับมาอ้วนอีกนะคะ โอเคก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาคุยกันว่าจริงร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะตอบสนอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณ น้ำหนักนะคะ ความฟิต ขึ้นอยู่กับ ในสิ่งที่เรา ลงมือทำลงมือทำหมายความว่าเราทานเข้าไปเราออกกำลังกายในช่วงนั้นๆมันจะไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าสตาร์ฟเราอะเหมือนกับว่าเหมือนกับแปรงฟันแล้วก็คือเราต้องแปรงทุกวันใช่ไหมคะก็คือไม่ใช่แปรงวันนี้แล้วเราไม่จำเป็นต้องแปรงอีก สามเดือนไม่ใช่คือมันก็เหมือนกับร่างกายของเราในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ่นผิวพรรณรูปร่างพวกนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ย Herbalife เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ย ได้สารอาหารครบ แคลอรี่ต่ำโปรตีนสูงนะคะร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันทีเพราะนั้นเนี่ยให้มองว่า Herbalife เนี่ยในขณะที่เราอยากจะดูแลสุขภาพเนี่ย Herbalife เป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากกับการให้สารอาหารระดับเซลล์กับการให้สารอาหารครบถ้วนกับการให้โปรตีนที่แบบสุดยอดมากๆนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนัก Herbalife เป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากที่ช่วยให้เราได้ทานอาหารที่มีสารอาหารครบแคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้แล้วโปรตีนสูงเนี่ยในแต่ละวันในแต่ละมื้อเนี่ยได้ทันทีแต่ทันใดที่เราเปลี่ยนเครื่องมือหรือว่าเราเปลี่ยนสิ่งที่เราทานนะคะ สมมติว่าเราอะเราเราเราเข้าโปรแกรมเราคิดว่าโอเคเราไม่จำเป็นต้องทานตลอดไป เรา กลับไปทานเหมือนเดิมนะคะเมื่อก่อนก็คือตอนเช้าสมมติว่าเราทานข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือว่าโจ๊กนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทานของว่างจุกจิกของเราหลังจากนั้นเราก็กลับไปทานอาหารกลางวันปกติทานอาหารเย็นปกติอ่ะร่างกายก็จะ ตอบสนองในสิ่งที่เราทานเข้าไปในวันนั้นนะคะก็คือถ้าเกิดแคลอรี่ไม่ต่ำพอมันก็จะสะสมแล้วตอนนี้แทนที่จะเผาผลาญส่วนที่มีอยู่ให้ให้ให้มาเท่ากับที่ร่างกายต้องการเพราะว่าแคลอรี่ของ Herbalife เขาเขาต่ำนะคะเพราะนั้นเนี่ยพอแคลอรี่ต่ำปุ๊บเฮ้ยร่างกายต้องการแคลอรี่เท่านี้แต่พอเราทานเท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเผาผลาญส่วนที่มันเป็นไขมันเนี่ยเพื่อให้ได้มาเท่าที่ร่างกายต้องการแต่ถ้าเกิดว่าเรากินมากกว่าที่ร่างกายต้องการร่างกายว่าเฮ้ยฉันฉันไม่ฉันไม่เอ่อ เอ่อฉันใช้แค่นี้แต่มันเกินมาฉันทำไงสะสม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยทาน Herbalife เสร็จแล้วทำไมกลับมาอ้วนอีก Herbalife เป็นเหมือนแค่เครื่องมือนะคะให้มองว่า Herbalife เป็นเครื่องมือที่เราต้องการให้ไปถึงจุดหมายที่เราต้องการณขณะนั้น ถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างตัวเองนะคะเป็นทาน Herbalife มา ยี่สิบสาม ปีใช่ไหมคะทานทุกวันและจะทานตลอดไปจนวินาทีสุดท้ายของการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพราะอะไรเพราะนี่คือเครื่องมือที่วิเศษที่สุดที่ทำให้เรา ดูแลสุขภาพทำให้เราดูแลผิวทำให้เราว้าวเราอายุ สี่สิบหก แล้วเราดูดีเพราะว่าเรากินสารอาหารระดับเซลล์มา ยี่สิบสาม ปีทุกๆวันนะคะแล้วเราก็จะกินตลอดไปนะแล้วถ้าเกิดว่าโอเคถ้าเกิดวันไหนกินเยอะรู้ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปทานมาเยอะมากแล้วก็จัดโปรแกรมลดน้ำหนักซะก็คือเป็นอาหารเช้าแล้วก็เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งแล้วก็ทานอาหารมื้อปกติบางทีเราอาจจะว้าวเข้าโปรแกรมเร่งรัดก็คือทานเป็นสามมื้อเป็นอาหารเลยเพราะว่าทานมาเยอะมากไป vacation มาไป holiday ไปปาร์ตี้มากินแบบเกินไปแล้วก็ทานเป็นสามมื้อ สามสี่วันจุบก็คือหลังจากนั้นเราสามารถที่จะ ควบคุมน้ำหนักของเราได้เพราะว่านี่นี่คือเครื่องมือเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากทุกคนนะคะว่า ทำไมทาน Herbalife แล้วโอเคลดได้สุดยอดแล้วทำไมกลับมาอ้วนอีกมันไม่เกี่ยวกับ Herbalife มันเกี่ยวกับร่างกายของเราตอบสนองหรือว่า response กับสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราทานเข้าไปนะคะสิ่งที่ต่างๆโดยจำนวนโปรตีนจำนวนสารอาหารที่เราทานทุกอย่าง มีผลหมดเลยนะคะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะได้ไอเดียว่าเฮ้ยทำไมเราบางคนเขายังทาน Herbalife อยู่เขายังทานทุกวันนะคะเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่วิเศษที่สุดที่ช่วยให้เราได้สารอาหารครบห้าหมู่ทุกวันแล้วก็แคลอรี่ต่ำโปรตีนคุณภาพสูงนะคะดูแลผิวโดยเฉพาะสุภาพสตรีทั้งหลายนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงฮอร์โมนฮอร์โมนนี้คือมาจากโปรตีนนะคะโปรตีนสำคัญเพราะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทานโปรตีนให้พอนะคะเพราะเพราะนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยจะได้ดูดีนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาฟังวันนี้ขอบคุณมากค่ะ